สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งนะคะกับ Real Rider ค่ะ วันนี้นะคะพามาชมรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Vespa จี ที เอส Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ i Get เอ บี เอส เอ็ม วาย ยี่สิบห้า ดีไซน์นะคะ สวยสปอร์ต เทคโนโลยีจัดเต็มจริงๆค่ะ ด้านเครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ใช้เกียร์ ซี วี ที อัตโนมัติ ขับเคลื่อนไม่มีสะดุด ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส และ เอ เอส อาร์ ช่วยเรื่องการเบรกและความปลอดภัยได้อย่างมั่นใจ ตัวถังเป็นเหล็กชีสสตีล แข็งแรง พร้อมเสริมโครงเพื่อความทนทาน ล้อขนาด สิบสอง นิ้ว พร้อมโช้คหน้าเดี่ยวและโช้คหลัง ปรับ preload ได้ สี่ ระดับ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ คอนโซลเป็นแบบแอนะล็อกผสม แอล ซี ดี มีฟีเจอร์ Smart Key ยู เอส บี Bike Finder และระบบ Vespa Mail เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ผ่านบลูทูธ ดูทันสมัยสุดๆ ถ้าอยากได้สกูตเตอร์ที่มีความสปอร์ตทันสมัย และเทคโนโลยีล้ำสุดๆ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ สีจะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ สีเทาด้าน น้ำเงิน ขาวค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่เวสป้ารามคำแหง อยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ หรือสามารถทักสอบถามที่ inbox ได้เลยนะคะ เพจเวสป้ารามคำแหงนะคะ แล้วพบกันนะคะ